ครับก่อนที่จะไปดูตัวใหม่ของผมนะครับก็มาดูตัวเก่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ ชงกาแฟแบบหม้อต้มนะครับก็คืออันนี้ต้องบอกอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ทำตามเพื่อนนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับคือปัญหาที่เกิดนะครับตัวนี้ก็เป็นนะผมก็เลยตอนเนี้ยผมแยกมาให้ดูว่า นะครับจริงๆมันก็ตัวนี้มันจะเป็นชุดที่เราประกอบเสร็จแล้วถ้าแยกออกมามันก็จะมีอะไรฮะ มีเฟือง มีตัวบดเซรามิกนะครับ มีสปริงนะครับ แล้วก็มีตัวล็อก นะครับมีตัวล็อก นะครับ แล้วก็ตัวขันแน่นก็คือเป็นตัวปรับนะครับบดหยาบบดละเอียดนะครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าประกอบออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับโอเคปัญหาก็คือ ช่วงแรกคือใช้ดีไม่มีอะไรฮะแต่ใช้ได้ประมาณสัก เกือบ2 เดือนครับก็เริ่มเจอปัญหาก็คือ ผมมันจะใช้ คั่วกลางนะครับคั่วกลางในการ บด นะครับแล้วก็ ต้มดื่มนะครับ ปัญหาก็คือ ตอนแรกครับ เจอตัวนี้ก่อนนี่ฮะ เวลาเราขันแน่นไปเรื่อยๆนะครับขันแน่นไปเรื่อยปรากฏว่ามันกดครับกดพลาสติกจนพลาสติกมันแตกมันร่อนออก นะครับมันจะเริ่มด้วยการร้าวก่อนนะครับ ร้าวนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยฮะแล้วก็ แตก ในที่สุดนะครับแตกไม่เท่าไหร่ครับคือมันตกลงไปข้างในด้วย นะครับโอเค นะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากแตกแล้วผมก็เวลาผม เอามาทำความสะอาดตัวนี้ครับ มันบดนะมันมีความร้อนนะยิ่งโดยเฉพาะเม็ดที่คั่วแบบไม่ได้สุก ไม่ได้เข้มมากเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ มันมีความร้อนในตัวนี้ปรากฏว่าขามันหัก นะครับ ผมก็เลย นะครับตัดสินใจซื้อตัวนี้มาอีกชุดหนึ่งก็ เกิดเหตุการณ์เดียวกันนะครับเนี่ยฮะสังเกตว่ามันจะเปิดยากหน่อยเพราะว่าตัวนี้ไอตัวข้างบนมันตัวยันมันก็แตก นะผมต้องขายนิดหนึ่งเนี่ยฮะ มันไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยนะฮะก็แตกเหมือนกันอาการเดียวกัน นะครับตัวล็อกพลาสติกนะครับตัวล็อกพลาสติกตัวล็อก ตัวเซรามิกนะครับ ก็ แตกนะครับแต่ว่ามันหักก็จะแต่ว่ามันก็จะน้อยกว่านี้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็เลย โทรปรึกษาเพื่อน นะครับเพื่อนเลยบอกว่าก็ลองซื้อของดีๆมาใช้หรือว่าก็ดูเงินในกระเป๋าแต่ให้ เลือกของที่มัน โอเคหน่อย นะผมก็เลยเชื่อเพื่อนครับ วันนี้ผมก็เลย มีโอกาสนะครับเนี่ยครับวันนี้ได้รับของสดๆเลยก็เลยจะมา รีวิวให้เพื่อนดูว่าผมซื้อ เครื่องบดนะครับแบบไหนมาแต่ราคานะครับ รวมขนส่งแล้วก็ประมาณ830 บาท นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับแยกออกมาเป็น3ส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนของถ้วยใส่ผงนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด บดนะครับ ตัวนี้ก็ จริงๆเขาบอกว่าวิธีการ ที่จะเอา ชุดนี้ทำความสะอาดนะครับ ก็ให้คลายนะครับจับแล้วก็คลายออก นะครับมันก็จะดังติ๊กติ๊ก นะฮะมันก็หมุนออก อันนี้ครับติ๊ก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 นะครับ โอเค เนาะ ก็ดูแข็งแรงนะครับอันนี้มันเป็นโลหะนะโลหะประเภทไหนเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่มัน โอ้ราคาระดับนี้ผมก็ ตื่นเต้นแล้วครับ นะครับอันนี้เขาบอกเป็นอะไรเป็น660นะไอ้เฟืองบดเนี่ย นะครับ เดี๋ยวพอผมใส่ปุ๊บ หมุนใส่ปุ๊บนะครับอันนี้ผมทำตามที่เขา ตามอะไรตามในคลิปที่ผมเห็นนะเขาบอกว่า ลองดูว่ามันลื่นไม่ลื่นนะครับ เนี่ยดูฮะ ว้าวนี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมแค่เอียงอ่ะ ผมเอียงนะครับดูรอบกันเอียงว้า ดีมากเลยครับ โอเค นะครับก็สรุปแล้วก็นี่คือตัวใหม่นะครับที่ผมซื้อมานะครับ มันคล้ายๆของมีแบรนด์นะครับ แล้วก็ แต่สำหรับผมเนี่ยคงยังไม่ได้บดนะครับ เพราะว่า วันนี้ผมดื่มกาแฟไปแล้ว ผมอัดคลิปช่วงบ่ายเนาะ นะครับ ก็ผมก็รู้สึกดีนะในเบื้องต้นนะ ก็รู้สึกมันมีน้ำหนักมันอะไรอ่ะของมันหนักอ่ะมันเกี่ยวกับดีหรือดีหรือไม่ดีหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ แต่มันโอเคแล้วเนี่ยผมมาทำตามเนี่ย ว่าลูกปืนมันหมุนอย่างนี้ ว้าว นะครับ โอ้ มันฟีลลิ่งใหม่สำหรับผมเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็เลย นะครับ เอาตัวบดกาแฟตัวใหม่นะครับ เพิ่งรับวันนี้เลยนะครับ รับเสร็จ unbox แล้วก็เปิดให้ดูกันเลยนะครับว่า นี่ฮะตัวที่ผมซื้อมาใหม่ ถือว่าเป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับ ที่ผมเคยซื้อมานะ เพราะผมอันนี้เป็นอันที่3นะครับ ที่มันดูแล้วมันเป็น ดูมีมาตรฐานนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าบทดีหรือไม่ดียังไงก็ ผมก็อาจจะทำคลิปอัปเดตนะครับ จริงๆผมก็ ใครที่เป็นมือใหม่แล้วเราต้อง เช็คเงินในกระเป๋าก่อนซื้อก็ ลองมาดูคลิปผมได้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเป็น ฟีลลิ่งแบบนั้นครับ ก็คือ อยากจะซื้อของมีแบรนด์นะ แต่ว่าเราก็ต้องค่อยเรียนรู้ไปนะครับ ซื้อแบบไม่มีแบรนด์ก่อนนะครับ แล้วก็มีแบรนด์ นะครับ แล้วก็ ค่อยว่ากันไป นะครับ โอเค ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ